คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์ สะตอแมน ผู้สร้างสันติภาพ ถ้าผมอยู่ไม่เป็นสุข ก็อย่าหวังว่าใครจะอยู่เป็นสุข ลำพังแค่ประโยคนี้ก็น่าจะบ่งบอกถึงตัวตนของคนพูดได้แล้ว แต่เพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซ้ำให้อีกประโยคก็ได้ พี่น้องชาวเสื้อแดงทั่วประเทศไทย หากมีอะไรเกิดขึ้นกับคนเสื้อแดง ให้ไปรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดได้เลย ครับ ผมไม่ต้องบอกหรอกนะ ใครเป็นคนพูด และคนที่พูดเช่นนี้นะหรือ ที่พลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ยกยอปอปั้นให้เป็นนักสร้างสันติภาพน่ะ สันติภาพคือแบบไหน อย่างไร พลตำรวจเอกทวีย่อมรู้ดี แต่ถ้าไม่รู้ก็อยากให้ลองอ่านนี่ ขออนุญาตผู้เขียน สันติภาพคือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ สงบสุข ท่ามกลางความขัดแย้งในสังคม โดยทุกคนในสังคมจะต้องสมานสามัคคีกัน เพราะสังคมย่อมมีความขัดแย้งกันในทุกสังคม ทุกชนชั้น ฉะนั้นทุกคนต้องพึงระลึกว่าไม่ควรเบียดเบียน และไม่ทำให้คนอื่นในสังคมต้องเดือดร้อนเพราะการกระทำของตนเอง หากว่าทุกคนในสังคมขาดสิ่งต่างๆเหล่านี้ สังคมก็มิอาจสงบสุขลงได้ จะมีแต่ความวุ่นวาย เกิดซึ่งการทะเลาะวิวาท และนำมาซึ่งการสูญเสีย ทั้งเลือดเนื้อและทรัพย์สิน สันติภาพจึงหมายถึง การปลองดองกันในสังคมทุกชนชั้น และควรมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ที่สำคัญทุกคนต้องมีจิตสำนึกและความรู้สึกที่เอื้อเฟื้อ อภัย และอดทนด้วย สังคมถึงจะสงบสุขและเกิดสันติภาพอย่างแท้จริง แล้วเคยไหมที่นายทักษิณนักโทษเด็ดขาดจะได้แสดงให้เห็นในเรื่องเหล่านี้ ขนาดอยู่ไกลต่างบ้านต่างแดน ก็ยังส่งเสียงส่งภาพยั่วยุให้สังคมไทยแตกแยกไม่เว้นวันเดือน ได้โอกาสกลับเข้ามาในประเทศ ก็ไม่วายทำตัวเป็นผู้มากบารมี เป็นพ่อทุกสถาบัน จิตใจคิดเอาแต่ได้ เอาแต่ประโยชน์สุขส่วนตน ไม่สนองค์กร หน่วยงาน หรือใครผู้ใดจะเสียหายย่อยยับฉิบหายอย่างไร อย่างนี้แล้ว พลตำรวจเอกทวีไม่เสนอชื่อนักโทษเด็ดขาด เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพไปเลยล่ะ หืม อ้าว แล้วนั่นระวังจะหนีเสือปะจระเข้นะ ผมกำลังพูดถึงคุณแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ คืออ่านที่คุณแอดโพสต์ สืบเนื่องมาจากเพลงฆาตกรเต่างอย ที่ผมแต่งขึ้นมาเพื่อมอบให้พี่แต้ม พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย เป็นของขวัญปีใหม่ แต่แล้วก็มีเสียงทัดทานจากชาวเต่างอยว่าอยากให้เปลี่ยนชื่อเพลง แต่แล้วก็มีเสียงทัดทานจากชาวเต่างอยว่าอยากให้เปลี่ยนชื่อเพลงเพราะมันทำให้เสียชื่อเสียง ผมจึงประกาศมาในที่นี้ว่าขอเปลี่ยนเป็นฆาตกรเต่านินจา โปรดรับทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้อง นั่นแหละ ซึ่งผมเกรงว่าหลบกระแสของคนบ้านเต่างอยแล้วก็คงต้องเผชิญกับเสียงทัดทานโวยวายจากญาติสนิทมิตรสหายทั่วโลกของเต่านินจาอีกก็เป็นได้ ฉะนั้นก็อย่าได้วางใจเสียทีเดียวและหากมีเสียงทัดทานเกิดขึ้นจริง ผมก็ขอแนะนำนะแอดเปลี่ยนไปใช้ฆาตกรกลิ่นเต่าก็แล้วกัน ไม่แน่อาจเป็นสินค้าตัวใหม่ของแบรนด์คาราบาวก็ได้นะ คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันสตอแมน